สวัสดีจ้า พี่น้องจ๋าตอนเช้าเช้าเลยนะคะ เช้าก็ไม่เท่าไหร่ละ8 โมงแล้วพี่น้องเอ้ยบ่าวเพชรผีบ้าจักสิพาไปไสมึง
สวัสดีครับ สอยๆพี่น้องฟังสอย มื้อนี้เฮาตัดผักผลผลิตของแม่ครัวมนเอาไปฝากแม่นิ่มกันไม่รู้ว่าแม่นิ่มจะอยู่บ้านหรือเปล่า
ไม่อยู่ก็ฝากไว้กับลูกกับหลาน
ใช่ไปแบบเซอร์ไพรส์เลยยังไม่ได้บอกแม่เขาเลย
<laughs> เซอร์ไพรส์ถ่ายคลิปเลยพี่น้องจ๋า
ใช่ เพราะที่ท้ายคลิปนี้ว่าบ่เป็นอยากให้พี่น้องเบิ่งว่านี่คือทางลัด มันอาจสิบ้านนอกดินแดงแต่บ่เพชรอยากให้เบิ่งวิถีชีวิตชนบทบ้านนอกเฮาพี่น้องนี่คือทางดินแดงไป
ใช่ ใช่ค่ะไปเลย
ครับผม
นี่แล้วก็มานาน้อยพี่น้องจ๋า
ใช่ครับ อันนี้คือทางลัดถ้าไปในเมืองไม่เกินแค่7 กิโลนะแม่เนาะ ถ้าไปเส้นนี้แต่มันทางมันลำบาก
แมน
แต่ถ้าขี่มอ
ทางดินแดง
ใช่ทางดีอยู่แต่มันเป็นดินแดง
อยู่ไปอยู่มาจนลึงแล้วพี่น้องเอ้ยมนกับอันบ่าวเพชรนะ
แม่นครับ
นะลูกนะ
โอ้คนกำลังปลูกมันนี่เนาะนะ มันเป็น
ทุจ้ายัง ทุจ้าทุจ้าคุณป้าก่อนเร็ว ทุจ้า ทุจ้าได้ไหมจ้า เอ้ย นี่จะทุจ้าพี่น้องจ้าเราจะเอาผักไปส่งยายนิ่มเหรอคะ คุณยายนิ่มจ้าคุณยายนิ่มอยากกินผักปลอดสารพิษพี่น้อง ก็เลยเอาไปฝากเพิ่นทุจ้าก่อนจ้าใหม่เร็ว ทุจ้า คนอะไรกลมๆหัวก็กลมๆล้างหน้ายังนี่ฮะ ล้างยังหน้าน่ะ โอ้ เนาะ เห็นเด้อเห็นบอกไอ้เพชรเขาหาขุดปู
แม่น
มันสิพาจะมาหา
นั่นนะเขาเจ้ามันชุ่มชื้นไหมแม่ตอนนี้มันหมอกแห้งไง
เห็น
เอาโอเคโอเคแต่พี่น้องเบิ่งถนนทางเบิ่งทางไหนทางหน้ามันนี่แม่
โอเคท่านี้ก็สิเป็นทงไห้ทงหน้าพี่น้องมนสิพาเบาเพชรมาลุย
แม่น
มื้อนี้มนสิพาเบาเพชรมาหาขุดกระปูเด้อพี่น้อง
แม่นมาหาง่ายเขียด
มาเบิ่งทางนี้พี่น้อง
เบิ่งแม่ให้พี่น้องเบิ่งธรรมชาติเบิ่งดูแม่
นี่พี่น้อง แม่น
ให้พี่น้องกันมาเบิ่ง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 มองอาบน้ำเนี่ยมองอาบน้ำแบบธรรมชาติดีๆเบิ่งดู เห็นว่านี่นั่นดิ
ใช่
มองโอ้แม่นมองคนแบบว่าล่างกิ้งอะนะนั่น
เห็นแล้ว นั่นเห็นแล้ว
ว่าขายอีหลี
ไง
เฮ้ยบ่เป็นจากถ่ายทอดแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่ง
มันจะ สิพาอันเรามาหาขุดกระปู
ผู้คนไปอยู่ในเมืองอยู่เมืองนอกนะแม่เนาะมันขาดหายไป
มาหากบหาเขียดหาเขียดนำ คักเอ้ยเนาะ
โอเคกันแม่
แม่นเพียงนะ <laughs> โอ้ยจะมาเห็ดปากอันนั้น โอ้ย เห็ดปากจู
ผู้ขายทานมาแล้ว
เห็ดปากจูลูก ทุจ้าแล้วยังยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวานแล้วล่ะยิ้มหวาน ทุจ้าก่อนเร็ว สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะทำไงสวัสดีตอนเช้าค่ะ <laughs> มันน่ะน้อยพี่น้องเอ้ย ดื้ออยู่นี่ชุดอยู่นี่เลย เปียกเบิดเสื้อผ้าทำได้ไปสวน <laughs> เล่นแต่น้ำ จ้านะแม่ จ้าตบมือทำไงตบมือ ตบมือทำไงทำเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอเหมือนเห็นแล้วเห็นหนา วันดาวันดา <laughs> ทำปากจูด้วยจ้า ยกมือขึ้นจ้า ทำปากจูทำไง ทำไงทำปากจูทำไงคะ ทำไงคะปากจูน่ะ หืม เฮ้ยเบิ่งเจะคองบัดจ้องนี่
อืม
มองทำไมไม่รักแล้วมองทำไม มองทำไม นะนับหนึ่งเด้หนึ่ง นับเลขหนึ่งเร็ว หนึ่งนับได้หรือเปล่าโอ้ยพี่น้องเอ้ย ทางนี้จะสะอ่อนพี่น้องมีแต่ทงไห้ทงหน้าเบิ่งแหน่พา
อืม
ทุ ลานมันเด้อพี่น้องเบิ่งที่เขาเจ้านะเขาเจ้าหมู่บ้านนี่ส่วนมากมันก็สิปลูกอันมันสำปะหลังเนาะพ่อเนาะ
แม่นครับ ปลูกมันสำปะหลังน่ะเฮ็ดสวนเฮ็ดไร่เฮ็ดนาปลูกผัก
เบิ่งแหน่
ผักนี่หลายคักพี่น้อง จังหวัดมุกดาหารนี่เน้นการปลูกผัก
แม่นค่ะหลายหลายแต่หม่องใดมันหลายหลายมันก็ถูกพี่น้อง
อืม แม่น
ผลผลิตก็ถูก แต่ก็ต้องปลูกเฮ็ดได้ซะเฮาบ่มีแบบ
มันมีพื้นที่เอาง่ายๆเพิ่นมีพื้นที่จักเพิ่นสิเฮ็ดหยังเพิ่นต้องเฮ็ดการเกษตรแม่นบ่แม่
แม่น ถ้าปลูกผักขาย ถามว่าได้กำไรบ่มันก็ได้กำไรชีวิตเนี่ยเฮาก็ได้กินนำนู่นนี่นั่นลำพังก็สิพ่อได้ทำอาชีพขายเลยมันก็คงยากอยู่เพราะว่าผักมันถูกพี่น้องจ้ะ
แม่น แต่ว่าสวนยางนี่บ่ค่อย นั่นปานใดนะแม่มันจะแห้งงอเนาะ
แม่นค่ะ
อืม
ที่ตรงนี้งามให้พี่น้อง สวยนะ
มึงแน่มันน่าอยู่แท้เด้พี่น้องเอ้ย
น่าอยู่ค่ะ
ธรรมชาติดี
พี่น้องผู้เพิ่นเคยอยู่ในเมืองเพิ่นก็อยู่บ่ได้ดอก
เออแม่น
ก็สิว่าอู้
เออ
อยู่ในป่าในดงในเขาบ่เห็นมีผู้คนเพ่นพ่านเลย
เออ แม่น
คืออันนี้มันสำหรับคนที่เราชอบอยู่แบบนี้นะคะ ทุกคน
คนที่เราเลือกไม่ได้เอาง่ายๆเราไม่สามารถเลือกได้เราก็เลือกอันที่เราเลือกได้
สำหรับคน แม่นผุนพระใหญ่พี่น้องเห็นว่าภูเขาพระใหญ่ แต่ว่าอยู่แบบนี้นะมันปลอดสารมันปลอดโรค มันอยู่ตะไกลจากผู้คนสมัยนี้กะคนเฮาก็สิไปหามาหาสู่กันก็ยังยากเนาะพี่น้องจ้า
อืม
โอ้ยอิจฉาบ้านหลังน่ะเด้เพชร
เพิ่นก็อยู่อย่างมีความสุขของเพิ่นนั่นแหละ
นี่แหละเอาตรงๆนะมนต์มักอยู่แบบนั้นแหละ
มีบ้านมีรถเนาะมีความสุข
ไม่ต้องอยู่ใกล้กันมากถ้าเป็นบ้านถ้าบ้านติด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 กันเฮาคนเสียงดังกับเกรงใจเพิ่นพี่น้องโอเคค่ะนี่ก็ไปอีกยาวไกลพี่น้องจ้าหนทางทางนี้อ่ะมันมีไฟและรักเสาไฟฟ้าเขามาเปิดแล้วด้วยค่ะ
เออแม่น เออ เออ มีหมดเลย
แม่น
มันที่ไฟฟ้าขาดช่วงอยู่ประมาณ2 กิโลเนาะ
แม่น
แล้วก็มาเริ่มไฟฟ้าตรงนี้เอง ตรงใดมีไฟฟ้าดีดินตรงนั้นก็โอเคก็อัพขึ้นมาเนี่ย แม่นบ่แม่
ใช่อันนี้โอ้อันนี้คืองามไวแต่เพชรฮากระปลูก
เออตอนนั้นว่าเพชรมายังร่นมาเขกอยู่
แม่น
ข้าวเดียวงามแล้ว
แปลกนะพี่น้องมันอันนี้ปลูกแล้วไม่ต้องหดน้ำขึ้นเลย
เออ
มันก็งงคือกัน
มันเป็นพืชที่แบบทนต่อความแรงหนาแรงได้
อ้าวเป็นอะไรเฮ้ย เป็นอะไร ทำไม เป็นอะไรคะ เจ็บไหมคะฉีดยาเมื่อวาน
คือเฮ็ดส่งขึ้นหนาวเด้คือยังใส่ส่งขายาวอย่าง
นี่อันยังติดอยู่นะ ก็บ่หนาวดอก ทุจ้า <laughs> พี่น้องทุจ้า
นั่งกำลังงูพวก
โอ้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 
เอา เกินมาเนี่ยเกิน ตาหักอีหลีเลยบัวขั้นเขียวนะแม่เนาะ
เอา แม่นทุจ้าจ้า จ้าใหม่เร็ว
นั่นเกินได้วันนี้เกิน
ทุจ้า
โอ้ยสร้างใหม่
จ้าได้ไหม ตบมือดีใจทำไง ตบมือตบมือตบมือดีใจ ตบมือชมเชยทำไง ตบมือชมเชยทำไงตบมือตบมือตบมือ <laughs> มือน้อยๆพี่น้องเอง มือน้อยๆกับมือเหลมือดำคนอีหยังจังดำให้หึนวิ วิ
เนี่ยเขาเรียกว่าดำเสน่ห์
คนอะไรเนี่ย โอ้ยกล้องเฮาสิสั่นพอนี่
วัดรันเขามีไม่กันสั้น
เอาติคนแน่มึงคือจังโยกใหญ่โยกใหญ่ <laughs> อะ อันน่าเอ้ย อันน่าเอ้ย มาหน่อยเอ้ยดูน่ะป้า พี่น้องมึงรู้มีขี้หูขี้ตาบ่นาบ่ช่วยนี่หืม
นั่งก็อยากมีขี้มูกจักหน่อย
โอ้ยขึ้นมาถนนดำแล้วค่ะเมื่อแต่หยอกมานาหน่อยพี่น้องเอ้ยนี่แหละทางไปบ้านแม่นิ่ม น่ะแม่นิ่ม
ตรงนี้มันคันสิเว้าว่าห่างบ้านคนบ่ทางพี่ก็มันบ่ห่างดอกเขาเจ้าบ้านเขาเจ้ามันแบบอยู่น้ำสวนไปเรื่อยๆแม่พี่น้อง แม่นบ่แม่เจ้าว่า
แม่น
อย่าหลังสองหลัง
เอ๊ะสวัสดีค่ะ <laughs> เห็นหน้ามันแน่พี่น้องจ้าเห็นหน้าจักเถื่อเห็นแต่ลูก เห็นแต่ลูกน้อยนี่ลูกน้อยห้อยสังเห็นบ่ลูกน้อยห้อยสัง ลูกน้อยห้อยสังเจ้าคือเห็นหัวคอรอแท้ลูก <laughs>
เสียงมาแล้ว
เพื่อนที่น้องจ้า ถึงแล้วเหรอพ่อ
ถึงแล้วครับ
โอเค โอ้ยถ้ามนไทยอันนี้ก็มันก็ขอโทษเด้อผิดพลาดขออภัยก็ได้ มันก็เอามั่วไปเลยพี่น้องจ้า นี่พี่น้อง โอ้ยโอ้เขาจะเห็นหัวคาบอยตัวนี้
อ๋อ คนมีเงินเฮ็ดหยังก็มันก็เฮ็ดง่ายนะพี่น้อง
เนี่ยเขาเรียกรั้วคาบอยเห็นไหม
เอามันรถพี่ตีบตอนนี้
เจ้าจะไปไซ เขาต้องแล่นเส้นนี้เราบริษัทเขาอยู่นี่เนาะ
เออเพิ่นคนมีเงินเนาะมั้งเนี่ย
แต่สะออนเนาะเขาเห็นลวกค่าบอยเลยเพชร
จักแสนหมดแล้วเนี่ย
โอ้ย ไหลที่อยู่นี่จักไหลก็
7 ไร่ว่าสี่
บ่แม่นอัน
เอาที่ฮอดเฮียนแม่นิ่มนี่จะเข้าไทยบริเวณบ้านแม่นิ่มครับผม ข้างหน้านะครับอีหลี เออหันเลย
เมื่อวานหนู
ไป พี่น้อง ครับครับครับ เอามาดิ สวัสดีครับแม่
เอาผักมาให้แม่
เอาผักมาให้แม่ซื้อ
ไปเสียกะละมังไปส่งเด้อ
โอ้ ครับครับครับ
เดี๋ยวจะเพิ่งไป
ยังอีกเนอกบัดนี้
ไปน้องกินอะไร
โอ้ย
โอ้ บ่ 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 น้องหมาแม่นิ่มเนี่ยครับ
ถือเลน ไอ้เพิ่นถือเลนนี่
โอ้
มันขวดบ่ใหญ่เพิ่นเลนในรถ
บ่ บ่ บ่เอา
อยู่เพื่อนอันนี้
บ่เอาขวดเดียว ขวดเดียว
สร้างเลยแล้วนางเลนในรถ
กะเดียวเอาขวดเดียวแม่
ขวดเดียว
ขวดเดียว ไว้ของขายแม่นิ่มครับ
โอ้ย บ่ได้ขาย ซื้อมาแช่ไว้ให้
บ่
เล่นนี่นะ
โอ้ ครับ
อะไรหมู่โตสิพากันไปใส่
ก็มีอันแล้ว เอามาให้ซื่อ
หมู่บ้านนี่แม่ไปพรเพชรมากับหมู่โตก็ไป คือหมู่ส่ง
ไปทะเลไปตอนเช้าประมาณ 10 โมงเนาะ พ่อ
ครับ
ปกติก็วงจรอยู่ตัวนี้
ติดแล้ว
แม่ไป 11 แม่ไปงานศพในเมือง
ครับ
โชคลาภรีสอร์ทว่าละตายนะ บ้านเราอยู่
ไปตลาดมาตัวไปจ่ายกับเขามาเมื่อวาน
เออ แม่ไปงานศพแม่ก็เลย
เออ ครับ
ไปของมาก็มาเห็นหมู่โต อ๋อ เพิ่นนี่ไปตัวนี่
ไปแล้วไปอัดมาบักอะไรหนึ่งคันออกดู
อ๋อ
จนบ่มีหม่องเมียนนะ ตู้เย็นกันน้อยๆ
เออ เห็นเพิ่นซื้อทานไว้ เออ
เอ้ย เอา
ทานไว้ดัง
เนาะ ท่านเนาะ เอานั่นนั่น จบคลิปแล้วแม่นิ่มนี่นะ เอาพี่น้อง
ขายทางเท่าไหร่นี่พ่อนี่ ซื้อไปได้ไหม เฮาเราซื้อน้ำแพ็คเนี่ย
เอาหมูมีน้ำบ่
มีแต่หนูว่าซื้อแต่น้ำแพ็คมันหนูบ่มีถังไง
เดี๋ยวจะเนี่ย เดี๋ยวจังมาเอาก็ได้
โอ้ย จ้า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 
โอเค สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ
โอ้ย